สวัสดีค่ะ เข้าครัวกับครัวคุณวีนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะก็มาชวนเพื่อนๆทำกล้วยหิมะทอดนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะคะ ค่ะ เราก็จะใช้กล้วยเขียวนะคะ แต่ว่าที่ใช้อยู่กล้วยก็จะออกเหลืองๆนิดนึงนะคะ ค่ะ จริงๆจะต้องใช้เป็นกล้วยสีเขียวๆนะคะ แล้วก็จะเอามาตัด ตัดให้หมดเลยนะคะ ค่ะ ตัดเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะไปล้างน้ำทำความสะอาดนะคะ ค่ะ ก่อนที่เราไปล้างน้ำนะคะ แล้วก็จะมาตัดหัวออกก่อนนะคะ ตัดหัวตัดท้ายเลยนะคะ ค่ะ ตัดให้หมดทุกชิ้นเลยนะคะ ค่ะ ตัดให้หมดทุกชิ้นเลยค่ะ ถ้าตัดหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปล้างน้ำทำความสะอาดแล้วนะ ตอนนี้ก็ตัดหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปล้างทำความสะอาดเลยค่ะ ค่ะ ก็เทน้ำสะอาดใส่ภาชนะนะคะ เอากล้วยลงล้างนะคะ ค่ะ เราก็จะถูๆแบบนี้นะคะ ถูเพื่อให้เศษฝุ่นที่ติดเปลือกกล้วยออกให้หมดนะคะ ค่ะ เราก็จะล้างน้ำแบบนี้สักสองรอบนะคะ ค่ะ ล้างน้ำเสร็จแล้วเราก็จะมาหั่นกล้วยกันนะคะ ค่ะ กล้วยลูกหนึ่งนะคะ เราจะผ่าเป็นหกชิ้นนะคะ ค่ะ ก็จะได้ชิ้นขนาดเท่าๆกันนะคะ เวลาเราทอดนะคะ ก็ กล้วยจะได้สุกพร้อมๆกันนะคะ ค่ะ เราก็จะหั่นแบบนี้ให้หมดเลยนะคะ ค่ะ เมื่อเราหั่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาแกะเปลือกกล้วยกันนะคะ ค่ะ เมื่อเราหั่นแบบนี้นะคะ จะทำให้เราแกะเปลือกกล้วยออกได้ง่ายนะคะ ค่ะ อันนี้กล้วยที่เราใช้นะคะ จะมีความนิ่มนิดนึง ก็เหมือนว่ากล้วยใกล้จะสุกแล้วนะคะ ค่ะ ถ้าเพื่อนๆทำก็เอากล้วยที่เป็นเปลือกสีเขียวๆเลยนะคะ เป็นกล้วยแก่นะคะ ค่ะ อันนี้ก็แก่จัดแล้วนะคะ ก็จะนิ่มนิดนึงนะคะ ค่ะ แล้วก็จะแกะเปลือกกล้วยให้หมดเลยนะคะ ค่ะ ปอกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพักไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะไปซอยต้นหอมกันนะคะ ค่ะ ต้นหอมนะคะ เราเฉพาะที่เป็นส่วนสีเขียวๆนะคะ ซอย อ่า เป็นเส้นเล็ก อ่า ซอยเล็กๆนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปเตรียมตัวตั้งกระทะทอดกล้วยกันเลยค่ะ ค่ะ ส่วนต้นหอมซอยที่เราซอยไว้ก็พักไว้ก่อนนะคะ ค่ะ เปิดไฟตั้งกระทะให้ร้อนใส่น้ำมันได้เลยค่ะ ค่ะ น้ำมันร้อนแล้วนะคะ เราก็เอากล้วยลงทอดได้เลยนะคะ ค่ะ แบบนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ ค่ะ เอากล้วยลงทอดได้เลยค่ะ หมั่นคนนะคะ ต้องคนตลอดนะคะ ค่ะ ถ้าเราไม่คนนะคะ กล้วยก็จะติดกันนะคะ ค่ะ เราก็จะทอดจนกล้วยสุก เหลืองนะคะ ค่ะ ขนาดนี้นะคะ ก็เริ่มใช้ได้แล้วนะคะ ค่ะ ได้สีตามที่เราต้องการแล้วนะคะ ค่ะ แล้วก็ ตักแล้วก็พักไปสะเด็ดน้ำมันนะคะ ค่ะ กล้วยของเราที่ทอดออกมาก็จะออกเหลืองเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าที่เราใช้กล้วยแก่ เกือบจะสุกแล้วนะคะ ค่ะ พักให้สะเด็ดน้ำมันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำขั้นตอนอื่นๆกันนะคะ ค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ ใส่น้ำสะอาด ห้าสิบมิลลิลิตร น้ำตาล หนึ่งร้อยกรัม แล้วก็เกลือครึ่งช้อนชานะคะ ค่ะ เคี่ยวให้น้ำตาลละลายเลยนะคะ ค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ ก็เป็นการทำ อ่า เป็นน้ำตาลเกล็ดนะคะ ค่ะ เราจะเคี่ยวให้น้ำตาลละลายเลย ค่ะ เราจะเคี่ยวให้น้ำเชื่อมของเรานะคะ มีความข้นเหนียวเล็กน้อยนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่ต้นหอมซอยนะคะ ลงไป อ่า ผัดกับน้ำเชื่อมนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เอากล้วยนะคะ ที่เราพักให้เย็นแล้วนะคะ ลงไปผัดเลยนะคะ ค่ะ ค่อยๆผัดให้เข้ากันนะคะ อย่าหยุดมือนะคะ ขั้นตอนนี้ ค่ะ ค่ะ เราผัดไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ค่อยๆลดไฟนะคะ เมื่อเริ่มแห้งดีแล้วนะคะ เราก็ อ่า เป็นขั้นตอนการปิดแก๊สนะคะ เราก็จะผัดจนแห้งไปเลยนะคะ ค่ะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ จนน้ำตาลแห้งเกาะ อ่า เป็นเกล็ดเลยนะคะ ตอนนี้ก็ขั้นตอนก็เกือบใช้ได้แล้วนะคะ เราก็จะผัดไปเรื่อยๆนะคะ อ่า ขั้นตอนนี้นะคะ ก็จะใช้ความพยายามนิดนึงนะคะ อ่า โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็เตรียมไปตักใส่จานได้เลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วนะคะ กล้วยเกล็ดหิมะของเรานะคะ ก็เป็นยังไงคะ น่าทานไหมคะ ค่ะ กล้วยของเราก็จะมีความกรอบนิดนึงนะคะ กรอบๆหวานๆเค็มๆนะคะ ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ